ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 431 โรคภัยหรือพิษร้ายตอนที่ 6 ในเวลานี้อูเสวียมองไปยังฟ่านฉีและกล่าวอย่างเฉยเมยว่า พวกนั้นจะหายไปหรือไม่ก็ไม่ต่างกันหรอก กับสถานการณ์เช่นนี้ถ้านางยังรักษาได้อย่างยากลำบากพวกตระกูลชิงหวินเองก็คงจะไม่รู้กระทั่งว่าจะเริ่มต้นการรักษาได้อย่างไร เพราะความรู้ทางการแพทย์ที่ต่ำต้อยของตระกูลชิงหวินนั้นไร้ค่าในสายตาของอูเสวียยิ่งนัก หืม นี่เจ้าหมายถึงอะไร ฟ่านฉีถามเขาถึงกับอึ้งในคำตอบของอูเสวีย ถ้าเจ้าเชื่อข้าก็ปล่อยให้ข้ารักษาน้องของเจ้า อูเสวียกล่าวตัดบทขึ้นมาทันที ฟ่านฉีก็ตอบกลับไปโดยไม่ลังเลใจ ได้แน่นอน แต่ จากนั้นเสียงของฟ่านฉีก็หายไป ท่านพ่อของเราเป็นคนดูแลจัดการเรื่องสุขภาพของน้องจั๋วข้าจำเป็นต้องคุยกับท่านพ่อก่อน อูเสวียก็พยักหน้าตอบรับ ฟ่านฉีก็ฉีกยิ้มขึ้นมาทันที ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีความสามารถเช่นนี้เจ้าช่วยน้องจั๋วไว้มากข้าไม่รู้จะขอบคุณเจ้าอย่างไรดี ในตอนแรกที่เขาตกลงเป็นผู้ชี้แนะให้กับอูเสวียนั้นก็เพราะกู้หลี่เชียงขอร้องหลังจากนั้นเขาก็คอยปกป้องเด็กชายคนนี้เพราะเขาเริ่มชอบเจ้าเด็กเก็บตัวจอมโหดนี่อย่างจริงใจถึงแม้ว่าอูเสวียอาจจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างเย็นชาแต่ก็ไม่ได้ยากที่จะเข้าหาเด็กหนุ่มคนนี้เขาเป็นคนตรงไปตรงมาและไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆนั่นจึงทำให้ฟ่านฉีชื่นชอบนิสัยที่ไม่ซับซ้อนของอูเสวียอย่างแท้จริง และในตอนนี้อูเสวียยังช่วยชีวิตฟ่านจัวเอาไว้นั่นจึงทำให้ฟ่านฉีตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นค่าเช่า อูเสวียก็พูดออกมาอย่างเรียบๆฟ่านฉีก็นิ่งไปนานก่อนที่จะนึกได้ว่าอูเสวียหมายถึงอะไร เอ๊ะนี่เจ้ากำลังบอกข้าว่าเจ้าช่วยน้องจั่วก็เพราะว่าเขาให้เจ้าพักอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ <laughs> ชีวิตของน้องชายที่เขารักแลกกับค่าเช่างั้นหรอเนี่ยฟ่านฉีไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ให้กับตรรกะของอูเสวียดี อูเสวียนั้นเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ความไม่รู้เรื่องรู้ราวที่เขาแสดงออกมาในบางครั้งก็ทำให้ฟ่านฉีอยากจะหัวเราะออกมาดังๆ ทว่าอูเสวียก็พยักหน้าออกไปด้วยสีหน้าที่จริงจัง นั่นจึงทำให้ฟ่านฉีไม่อาจสะกดกลั้นได้อีกต่อไปเขาระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นและยกมือขึ้นตบบ่าอูเสวียพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า น้องเสีย เจ้านี่มันจริงๆเลย ไปไป ที่นี่สกปรกยิ่งนัก ปล่อยให้ข้าทำความสะอาดเถอะ ส่วนเจ้าก็ไปพักผ่อนซะ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์ก่อนหน้านี้มาแล้ว ฟ่านฉีก็รู้ว่าอูเสวียเกลียดสิ่งสกปรกและกลิ่นเหม็นในตอนนี้ ฟ่านฉีจึงไล่ให้อูเสวียออกไปพักผ่อนข้างนอก อูเสวียก็ไม่ได้รู้สึกเกรงใจเลยแม้แต่น้อย นางรับข้อเสนอนั้นมา และอุ้มเจ้าแมวดำตัวน้อยออกมาในทันที แต่ในฐานะบุตรชายคนโตของอาจารย์ใหญ่แห่งสำนักศึกษาเฟิงหัว ฟ่านฉีเพิ่งจะทำความสะอาดห้องเป็นครั้งแรกในชีวิต เขามองสิ่งสกปรกทั้งหลายนี้อยู่สักพัก แล้วก็ก้มหัวลงอย่างตัดสินใจแน่วแน่ที่จะลงมือทำงานที่เขาไม่คุ้นเคยนี้ เมื่อห้องสะอาดขึ้น ฟ่านฉีก็หมดแรง เขาทิ้งตัวลงบนเก้าอี้เพื่อดื่มน้ำ ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวังดังออกมาจากข้างหลัง ทำให้เขารีบกระโดดลุกขึ้นไปด้วยความตกใจ ในตอนที่เขาหันหน้าไป ก็เห็นอาจิ้งยืนอยู่ที่ประตูอย่างโกรธจัด พร้อมกับมือถือมีดปังตอเอาไว้ ทั้งสองจ้องมองหน้ากันอย่างพูดอะไรไม่ออกกับสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้า อาจิ้ง นั่นเจ้ากำลังทำอะไรน่ะ ฟ่านฉียังคงตกใจ ขณะที่มองไปยังอาจิ้ง เขาไม่รู้ว่าอาจิ้งที่ปกติจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและพูดจาเรียบร้อย จะมีด้านที่บ้าคลั่งเช่นนี้ออกมาด้วย คุณชายใหญ่ อาจิ้งตะกุกตะกักเมื่อเขาเห็นฟ่านฉีอยู่ในห้อง ความกล้าที่ฝืนเรียกออกมาได้สลายหายไปเมื่อเห็นฟ่านฉี แล้วก็พลันทรุดตัวลงกับพื้น ขณะที่มีดปังตอในมือก็หล่นกระทบพื้นเสียงดัง คุณชายใหญ่ ในที่สุดท่านก็มา เจ้าอูเสวียนั่น มันพยายามจะฆ่าคุณชายรองขอรับ คุณชายใหญ่ ท่านต้องช่วยคุณชายรองนะขอรับ อาจิ้งคุกเข่าร้องไห้อ้อนวอนที่เท้าของฟ่านฉี ฟ่านฉีก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ก่อนที่เขาจะได้อ้าปากพูดอะไรนั้น ร่างเล็กๆของอูเสวียก็ปรากฏตัวขึ้นมาที่ประตู น้องเสวีย ทำไมเจ้ายังไม่ไปพักอีก ฟ่านฉีถาม พลางหันไปมองอูเสวีย อูเสวียก็กัดริมฝีปากอย่างหงุดหงิดและตอบเรียบๆว่า หนวกหู ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 432 โรคภัยหรือพิษร้าย ตอนที่ 7 อาจิ้งถึงกับตัวสั่น ขณะที่ความเย็นเยือกไล่ตามไขสันหลัง เมื่อเขาได้ยินเสียงพูดว่า หนวกหู เขาจึงรีบหันกลับไปมองที่ประตู และในตอนที่เห็นร่างของอูเสวีย เขาก็เริ่มกรีดร้องขึ้นมาอีกครั้ง คุณชายใหญ่ คุณชายใหญ่ขอรับ อาจิ้งหวาดกลัวมากจนไม่สามารถพูดอย่างอื่นได้ อาจิ้ง ฟ่านฉีก็เพิ่มเสียงให้ดังขึ้น เขายกอาจิ้งขึ้นด้วยมือข้างเดียว และแบกอาจิ้งไปที่ข้างเตียงของฟ่านจัว อาจิ้งที่กำลังสั่นกลัวเมื่อเห็นฟ่านจัวนอนอยู่เงียบๆบนเตียงและสังเกตว่าสีผิวของเขากลับมาเป็นปกติแล้วฟ่านจัวดูไม่เหมือนคนที่กำลังไม่สบายแต่ดูเหมือนเขากำลังนอนหลับอย่างสงบมากกว่า อาจิ้งก็ชี้ไปยังฟ่านจัวและพูดกับฟ่านฉีว่า ข้าเห็นว่าอูเสียใช้เข็มยาวมากๆแทงเข้าไปในร่างของคุณชายรอง อาจิ้งน้องจัวไม่เป็นอะไรแล้วเมื่อครู่นี้น้องเสียรักษาเขาอยู่และเจ้าก็เข้าใจผิดไปเอง ฟ่านฉีพูดพร้อมกับถอนหายใจ อาจิ้งนั้นเป็นคนที่จงรักภักดีกับฟ่านจัวอย่างถึงที่สุดและดูแลน้องชายของเขาเป็นอย่างดีแต่เขาไม่ฉลาดและชอบหมกมุ่นคิดอยู่แต่เพียงเรื่องเดียว อาจิ้งก็เงียบเสียงลงและยังคงจ้องมองอูเสืออย่างหวาดกลัวในตอนที่เขาหันกลับไปมองฟ่านจัวดีๆเขาก็เดินไปข้างๆเตียงและจับชีพจรที่คอของฟ่านจัว หลังจากที่แน่ใจว่าฟ่านจัวไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็หันกลับไปมองอูเสียและยังคงไม่เชื่อใจอย่างเต็มที่ อูเสียก็ยืนพิงกรอบประตูดวงตาของนางยังคงเย็นชานางไม่ได้ไม่พอใจแต่สถานการณ์ในตอนนี้ก็ทำให้นางรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา คุณชายใหญ่ขอรับคุณชายจินอายุเท่าไหร่ขอรับ แล้วเขาจะรู้วิธีการรักษาได้อย่างไรกัน อาจิ้งยังคงไม่แน่ใจกับการรักษาของอูเสวียจึงรีบถามออกมาในทันที คิ้วของฟ่านฉีก็ขมวดแน่น เงียบข้าต้องการจะนอน อูเสวียไม่สามารถอดทนต่ออาจิ้งได้อีกนางจึงส่งคำเตือนให้กับเขาแบบห้วนๆก่อนที่จะหันหลังเดินกลับไปที่ห้องของตนเอง การรักษาอย่างคร่ำเคร่งนั้นได้กินแรงของอูเสวียไปไม่น้อยซึ่งนางต้องการจัดเรียงความคิดของนางเพื่อประติดประต่อเบาะแสต่างๆที่นางรวบรวมได้จากร่างกายของฟ่านจัวเข้าด้วยกัน ในตอนที่อูเสวียเดินจากไปฟ่านฉีก็มองอาจิ้งอย่างตำหนิ อาจิ้งนี่เจ้าพูดอะไรออกมาน่ะข้าเห็นด้วยตาของข้าเองว่าอูเสวียช่วยรักษาน้องชายของข้าอย่างไรนี่เจ้าคิดว่าข้าตาบอดอย่างนั้นหรือ ฟ่านฉีตอบว่าอาจิ้งด้วยสีหน้าที่จริงจัง อาจิ้งก็มองฟ่านฉีด้วยสายตาเหมือนเขากำลังตกเป็นเหยื่อ ก็ถ้าโรคของคุณชายรองสามารถรักษาได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นก็คงไม่ลากยาวกันมาจนถึงตอนนี้หรอกขอรับ ข้ารู้ว่าคุณชายใหญ่ชอบคุณชายจินแต่คุณชายรองเป็นน้องชายของท่านนะขอรับคุณชายรองเจ็บปวดทรมานมามากหลายปีแล้วและก็ได้เชิญหมอชั้นยอดหลายคนมารักษาทว่าสุขภาพของท่านก็ยังคงไม่ดีขึ้นแต่อูเสือยังคงอายุน้อยเช่นนี้แล้วเขาจะสามารถรักษาคุณชายรองได้อย่างไรกันล่ะขอรับ อีกอย่างข้าก็ได้ยินเรื่องทุกอย่างมาแล้วจินอูเสวียนั้นมีชื่อเสียงเลวร้ายมากๆในสำนักศึกษาอีกทั้งเขายังลากคุณชายใหญ่ให้เสียชื่อไปกับเขาด้วยคุณชายใหญ่ขอรับท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดกับจินอูเสียผู้นี้เลยทำไมต้องปกป้องเขามากขนาดนั้นด้วยล่ะขอรับ การบอกว่าเด็กอายุ 14 ปี สามารถรักษาคนที่หมอชั้นยอดจำนวนมากยังรักษาไม่ได้นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ตลกที่สุดที่เขาเคยได้ยินมาก่อนเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นฟานฉีก็บอกกับอาจิ้งด้วยความโกรธว่า เจ้าอย่าพ่นถ้อยคำเหลวไหลเช่นนั้นออกมาให้ข้าได้ยินอีก อูเสือจะเป็นใครก็ตาม ข้าเป็นผู้ตัดสินเอง ไม่ต้องให้ใครมาบอกข้า ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีเวลาว่างมากนักแล้วก็ ข้าสามารถบอกให้ท่านพ่อส่งเจ้ากลับไปยังสำนักศึกษาได้ เจ้าจะได้ไม่ต้องมาคอยกังวลเรื่องข่าวลือพวกนี้อีก อาจิ้งถึงกับตื่นตระหนกทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของฟ่านฉี คุณชายใหญ่ขอรับ ข้าไม่อยากไป ข้าอยากดูแลคุณชายรอง คุณชายรองเป็นผู้ช่วยชีวิตข้า ชีวิตข้าก็เป็นของคุณชายรองขอรับ อาจิ้งเริ่มจะร้องไห้วิงวอนขอร้องอีกครั้ง เอาล่ะ ที่นี่เองก็ไม่มีอะไรให้เจ้าทำแล้ว ไปพักผ่อนซะเถอะ ฟ่านฉีกลัวว่าเสียงร้องห่มร้องไห้ของอาจิ้งจะไปรบกวนการพักผ่อนของอูเสวีย เขาจึงรีบไล่อาจิ้งให้ออกไปด้วยสีหน้าบึ้งตึง อาจิ้งก็รีบออกจากห้องไปอย่างไม่เต็มใจ ทว่าอยู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา คุณชายใหญ่ดีกับอูเสวียมากเกินไปแล้ว อีกอย่าง อูเสวียผู้นี้ก็ได้ลากคุณชายรองเข้าสู่ปลักคนไปด้วยอีกคน ถ้ายังปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็ ใครจะรู้ว่าอูเสวียอาจจะทำร้ายคุณชายทั้งสองเช่นไรบ้าง อาจิ้งจึงตัดสินใจว่าเขาต้องไปพบกับท่านอาจารย์ใหญ่และเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง เพื่อให้ท่านอาจารย์ใหญ่ไล่อูเสือจอมเจ้าเล่ห์ผู้นี้ออกไปจากป่าไผ่